เล่นแบ็คแล้ว <laughs> มันโดนบังคับมาไงไม่รู้ นี่เลย ของดี ของดีรับรองไปแล้วตายแน่นอน <laughs> แหมแหมแหม เอาไปเล่นจะมีใครด่ากูไหมเนี่ย <laughs> สีมันไทย แหมแหมพุ่งไปแล้วตายแน่นอนครับ เครื่องนี้ ไม่ต้องคิดอะไรมากครับ โดนฟันหลังตายครับ แหม เออด่านอะไรดูก่อน
チーム編成に合わせて
โอ้โหด่านนี้ด้วย
最終準備をどうぞ。
เอามาเลยดีไหมเนี่ย <laughs> เออ ดูสภาพแล้วคงไม่ได้เข้าบวกหรอก เออ มีเยเกอร์ มีซูดาน เออ มีเจด้าด้วย ไม่ได้เข้าบวกแน่ๆ <laughs> เอาไฟล์ให้ไปเล่นเลยกัน ไหนๆก็ไหนๆละ โยนมันเลย เดี๋ยวพวกแกทำกันอย่างนี้ ไปครับ ต้องเป็นไฮเน่สักวัน
チーム編成に合わせて最終準備をどうぞ。
ด่านไหนโอ้โหด่านนี้ด้วย โอ้โห สภาพไม่แตกต่างกับเมื่อกี้เลย แล้วก็ไม่มีใครอยากเล่นแดงอ่ะ ไม่เล่นแดงกูเล่นเองก็ได้นะ กูไม่เกี่ยงนะเว้ย กูไม่สนนะเว้ย แพ้ชนะเนี่ย <laughs> แหม เอาเป้า เอาเว้ย จิมการ์ดคอร์สมันต่ำ นี่มันคอร์สสี่ห้าศูนย์เต็มที่ก็คือดูลาฮานครับผม ที่มีปืนโล่เหมือนกันครับ ถ้าคอร์สสามร้อยได้อยู่ครับ แต่นี่มันสี่ร้อยแล้วไง สี่ร้อยต้องมีดูลาฮาน เออ ถ้าจะเอาปืนโล่อะ แต่ไม่ได้ เรา เราขอไปเป็นไฮเน่แป๊บนึง เออ ขอไปโดนฟันหลังหน่อย
もうすぐ戦場に到着します。用意できた人から出撃。
โดนฟันหลังสักทีนี่รู้เรื่องเลย ไปเลยไฮเน่หน่วยเฟส
作戦開始。
สีล่อตีนมาก กูโดนแน่ ไม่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  เราจะไม่เป็นผู้โชคดีเข้าไปโดน ซูดานด้วยโอ้โห สกัดอากาศยานเต็มเหนียวมาก เฮ้ยสวัสดีเทรนเนอร์สวัสดีเทรนเนอร์ กูล่วงว่าแล้ววอลเคนมันดี <laughs> วอลเคนเทรนเนอร์มันดี
問題ないダメージだよ。
มันทำเราล่วงได้ ไอ้ซี่ไอ้ของดี
中継地点制圧したよ。
<laughs> เออของดีแล้วไงวะ กูบินเลียดพื้นไว้มึงก็ทำอะไรกูไม่ได้แล้ว อ้อไอ้ข้างๆอยู่ดี เนี่ยโดนฟันหลังแล้วเนี่ย มาบัดดีเทรนเนอร์บัดดีบัดดีบัดดี อะไรจะใช้มุก quick turn เหรอไม่เอา อย่าอย่าอย่าเออได้หนึ่งศพแล้วก็ตาย <laughs>
味方がやられたよ。
แหม อย่างไรเทรนเนอร์ก็รู้วิธีทำตันเราเว้ยฝั่งนั้นอะนะเฮ้ยละ
の場所で行動を選択してね。
ฝั่งตรงข้ามต้องเล่นหุ่นเป็นให้ได้สินะ อ่าเบอร์สองแตกแล้วเบอร์สามจะแตกตามมันกูไม่เกิด <laughs> กูไม่เกิดแน่
味方がやられたよ。中継地点を敵が制圧。
เกิดบ้านแล้วกัน
いってらっしゃい。味方がやられたよ。
โอ้ยหุ่นปืนทั้งนั้นเลยนี่หว่าไอเวน ถอยด่วนเอื้องว่าแล้ว <laughs> มีแต่หุ่นปืนทำกูล่วงได้
まだまだ戦闘に問題ないダメージだよ。
มันมีแต่หุ่นทำเราล่วงจากฟ้านะ
敵のモビルスーツを撃破。
อย่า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 ตันให้แล้วเอาเลย <laughs> ยังไงหุ่นบินก็หุ่นบินอะนะโฉบก็ได้อยู่ดี เสียดายไม่มีปืนตัน มีนี่คงดีอะ
味方がやられたよ。敵のモビルスーツを撃破。
กดมันไอ้พวกใกล้ตายเนี่ยกดมันไว้
味方が敵のモビルスーツを撃破。
เออ บึ้มไปอีกที
攻撃が来るよ。
攻撃支援が実施されるよ。危険エリアから回避していこう。ここは危ないよ。味方が敵のモビルスーツを撃破。
ไม่ไม่
後方部隊から支援攻撃が来るよ。
โอ้ยยังโดนอีกกูผิดเอง
終了だよ。
ไม่คิดว่ามันจะโดน เออจู่ๆก็ทิ้งมาอันนึง
失敗だね。あれ、敵のジャミング影響範囲に入ったのか。
เฮ้ยอย่าไม่โดนเลยป้าย <laughs> บินสูงไป เออบินเลยป้ายเลย เฮ้ยอย่าอย่าทำอะไรเพื่อนเราไม่เอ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 า
味方が敵のモビルスーツを撃。中継地点制圧して。
เฮ้ยโอ้โหเล็งเลยนี่หว่า
ああ、モビルスーツがもう限界だよ。味方がやられたよ。
เอ้ยโอ้โหปืนบีมต่อหน้าต่อตา
やられた。
เออ โอเคฐานฝั่งนั้นได้ เราทำอะไรไม่ได้อยู่แล้วนะ <laughs> เราไปโยน
諦めるにはまだ早いよ。
เออจะด่าใครก็ไม่ได้ต้องด่าตัวเองก่อน
味方がいってらっしゃい。味方が敵のモビルスーツを撃破。まだまだ戦闘に問題ないダメージよね。
เอ้ยใช่สิกูวุ้นไม่ออก <laughs> มันลงพื้นแล้วนั่นเลยวุ้นไม่ออก แปะ
敵のモビルスーツを撃破。あれ、味方がやられたよ。味方が敵のモビルスーツを撃破。
มีแต่คนเลงยังวะ <laughs> ไหนว่ามีแต่คนเลงเออ เออ มีแต่คนเลงเราทั้งนั้นเลยไปไหนไปไหนก็โดนเลง
制圧したよ。味方が敵。作戦残り時間にふん。拠点の重要度が上昇したよ。
味方が敵のモビルスーツを撃破。いってらっしゃい。
ชนะได้นี่ขอบคุณทีมเลยเนี่ยถ้าชนะเนี่ย
味方がやられたよ。
<laughs> ช่วยแบกกูนี่หว่า
あれ、敵のジャミング影響範囲に入ったの。
ไอ้ยายายาทำอะไรเหลืองงูไม่เอา อืม เออยายายาไม่เอาไม่เอาไม่เข็ดเอ้ยข้างหลัง
シールド壊れた。
อืมยาทำอะไรเหลืองกูไม่เอา อ๋อเข่าลอยแป๊บหนึ่ง
モビルスーツを撃破。
ไม่เอาไอ้ข้างหลังไม่เอาซูดาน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 อย่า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 ทำอะไรผมเลยอย่าเข้ามาฟันหลังกูกูเห็นมึงแต่เมื่อกี้แล้วกูไม่ยอมโดนแน่ เออโดนยิงหน้าเลย
作戦残り時間
ไม่โดนฟันหลังก็โดนซึ่งหน้า
結構ダメージ上がってるよ。
เออ จะเอาใช่ป่ะ หนึ่งหนึ่งนี่กูไม่แพ้ใครนะเว้ย
攻撃が始まったよ。
เออ เอาใช่ป่ะไม่ นี่บินเหนือหัวไว้ครับเหนือหัวไว้ครับเหนือหัวไว้ บึ้ม นั่นแหละที่รออยู่ดิ้นเนี่ย
いい調子で敵拠点に損害与えてるよ。
ทีมจะยิงฐานให้ระเบิดเลยเว้ย
味方から救援信号。
เออโดนโดนโดนสกัดอีกแล้ว ถอยเว้ยแต้มนำแล้วถอยโว้ยถอยโว้ยอย่าเข้าไปบุกถอยถอยถอยแต้มนำแล้วถอยถอยไปเรื่อยๆยาวๆไปยาวๆไปเออแหละถอยมาเรื่อยๆไอ้ฟูกาวมึงถอยมา ไอ้เจด้าด้วย เออ <laughs> ชนะได้เฉย
作戦時間
คนบ้า
終了。私たちの勝ち。
ไอ้โซลี่ทำไมวะชนะเนี่ยกูจะต้องนับถือพวกมึง แหมแหมแหม นี่นี่คนนี้คนนี้ดี เออชนะได้เนี่ยนะ ตายแล้วชีวิตเนี้ย
戦闘報酬だよ。
มันบ้าน่ะ มันเป็นไปได้ยังไง เออให้ตายเถอะ
泣いたっても何も戻ってこない。私の心理解しない。いつも笑っているんだ。あの日からずっと進めないよ。